สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตาลังนำฤกษ์นะครับ รุ่นล้านรวยๆนะครับ เป็นพระปิดตากนกข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับนะพึ่งพุทธาภิเษกนะฮะรุ่นนี้ออกที่สวนสงฆ์เกเปะนะครับ สวนสงฆ์เกเปะหรือสวนสงฆ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนะรุ่นนี้ออกที่สวนสงฆ์นะพี่นะ <coughs> นะฮะร่วมสร้างกันนะครับ วันนี้ครับเรามีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ มาเปิดให้พี่ๆเหมือนเดิมนะครับสิบอ่ากว่ารายการนะครับนะมารับชมแบบพร้อมๆกันพี่ชายนะครับนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับราคาจองวัดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาจองวัดอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเนี่ยฮะผมขอกำไรห้าสิบบาทนะครับนะแล้วก็ค่าจะส่งนะฮะอ่าก็จะเป็นรุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทเผื่อใครสนใจรุ่นนะครับนะแล้วก็ อ่า ถ้ารับสองรุ่นขึ้นไปนะครับก็หกร้อยนะครับรับสองรุ่นขึ้นไปก็หกร้อยไม่ไม่ไม่อ่าตัดไปร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกะให้รับชมเหมือนเดิมสำหรับพี่สมาชิกที่พี่นะฮะเพิ่งเข้ามารับชมน้องใหม่นะฮะน้องจะเป็นรายการที่แบบเปิดยกลังแล้วก็จะมาแกะให้พี่ได้เลือกและรับชมกันนะชอบถูกใจองค์ไหนแล้วค่อยปิดนะฮะแล้วก็นะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยพี่ชายนะครับทั้งโทรทั้งทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยนะฮะรายการที่แรกกันเลยนะครับขออนุญาตเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ฮะแกะซีลนะครับ ลังนำฤกษ์นะพี่นะของเรานะครับ นี่ฮะ ลังนำฤกษ์ นี่ฮะนำฤกษ์นะครับลังนำฤกษ์นะขออนุญาตนะฮะ คลุกเคล้านะครับแต่ผมคลุกเคล้าให้นี่ครับเปิดให้ชมเลย นี่ฮะ นำฤกษ์นะครับนำฤกษ์ล้านรวยๆครับนะบรรยากาศนี่ฮะ สวยมากพี่รุ่นนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกัน นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเทเลยนะเทตรงนี้ให้พี่รับชมเลยนะ อ่านี่ฮะ คลุกเคล้าเลยพี่ชายคลุกเคล้าแล้วก็จะมีรายการนะฮะ เป็นรายการ แถมยกลังนะครับแถมยกลังเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะดูสักครู่นะครับนะผมเห็นอยู่ในนี้แล้วนะครับแป๊บนึงนะ อันนี้พี่นะ แถมยกลัง แถมยกลังจะมีเลขอยู่พี่ชายนะครับจะมีเลขอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมหาให้ครบแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่ามีกี่รายการนะครับ อ๋อโอเคแถมยกลังนี่ครับ แถมยกลังจะมีสี่รายการพี่ชายนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนเขาจะแปะตัวเลขไว้ในนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเปิดใน อี พี ที่สองแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอเปิดลุ้นให้พี่ๆรับชมก่อนแล้วกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามารายการแรกก่อน นะฮะเป็นรายการนี้ฮะ นี่ครับ รายการนี้มาเป็นกล่องกำมะหยี่ครับรายการแรกกันฮะ นะฮะเดี๋ยวนับเป็นรายการที่หนึ่งแล้วกันนะพี่นะจะได้ไม่งงไม่สับสนฮะเดี๋ยวนี้จะเปิดลุ้นก็สักสิบเจ็ดลุ้นนะครับ รายการแรกครับขออนุญาตเปิดนะครับอันนี้รายการพิเศษนะฮะอันนี้คือรายการพิเศษนะครับ โอ้โหรายการแรกครับเปิดออกมาพี่ชาย นี่ฮะ โอ้โหตะกั่วไม่ตัดปีกครับจานมือฮะ ตะกั่วไม่ตัดปีกจานมือครับพี่ สวยงามมากๆครับเนื้อโลหะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสี่ฮะ ปิดตรากนกข้างครับนะฮะรุ่นล้านรวยนะครับ นี่ฮะโอ้โหต่อเก้ารอบนะครับ นี่ฮะ จานมือนะพี่นะเลขโค้ดยี่สิบสี่นะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับรายการแรกนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับแปดร้อยบาทนะพี่ชายนะ นะฮะ ต่อมารายการที่สองฮะ โอ้โห รายการที่สองเปิดมาครับ รายการที่สองเป็นรายการนี้พี่ชายนะครับ รายการนี้นำเนื้อทองประธานทองเหลืองนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบหกรวมกันได้เก้าฮะด้านหลังจานมือเหมือนกันพี่ชายนี่ฮะ ด้านหลังจานมือนะนี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะฮะอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่ไปฮะ องค์นี้แบ่งปันให้พี่ไปครับนะขอที่แปดร้อยบาทเหมือนกันฮะ แปดร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับองค์นี้ขอแปดร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายรายการที่สองฮะ <coughs> ต่อมารายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงฮะ ใช่พี่เนื้อทองแดงไหม เนื้อทองแดงเนื้อมหาชนวนเนื้อทองแดงฮะ มีตอจานนะครับมีรอยจานนะฮะสวยๆเลย ผิวจะออกสำริดสำริดนิดนึงฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้รอยจานเหมือนกันพี่ชายนะแบ่งองค์ที่แปดร้อยบาทนะครับ ชุดนี้แบ่งปันที่ฮะพี่ๆเนี่ยฮะที่แปดร้อยบาทพี่ชาย นะครับรายการที่สามนะครับเนี่ยฮะ เอาไปพี่ชายนี่ครับนะ นี่ครับเดี๋ยวผมขอขออนุญาตเปลี่ยนถาดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับเรามาเปิดเป็นรายการลุ้นกันบ้างพี่ชายนะครับจะมาเปิดเป็นรายการลุ้นกันบ้างนะครับนะวันนี้จะเปิดลุ้นสิบเจ็ดรายการนะฮะ ต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับหยิบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะไปเปิดวางไว้ที่ถาดนะครับคะเลยนะผมหยิบคะเลยนะครับทีละองค์นะไปฮะ เริ่มจากรายการนี้เป็นรายการที่สี่ครับตอกจากกล่องกำมะหยี่ครับ ของเราเป็นรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับนะของเราเป็นรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ นี่พี่ชายนะครับ ใบรายการนำฤกษ์นะฮะนี่ฮะ ใบรายการนำฤกษ์นะครับนะนำฤกษ์ทุกองค์นะครับสวยๆพี่ชายรุ่นนี้นะครับ รายการที่สี่ฮะ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาเป็นเนื้อมนต์ฟ้าประทานพรนะ องค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังสะดือก้อนทองจีวรสายสิญจน์ฮะ มาเลยครับรายการที่สี่ครับสวยงามมากนี่ฮะ เลขคุณเบอร์หมายเลขสามครับตอกนำฤกษ์นี่ลายมือหลวงปู่ฮะ ลายมือหลวงปู่คลาสสิกจริงพี่นะครับคลาสสิกจริงๆครับ รายการที่นี่ครับนะจัดเต็มนี้พี่นะขอสามร้อยห้าสิบบาทฮะ สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยพลอยเสกหมุดนะฮะ โรยพลอยเสกหมุดนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวหมายเลขหกฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สองครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่หลังปิดทองคำเปลวฮะเต็มแผ่นหลังนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะดูตะกรุดเนี่ยตะกรุดจัดเต็มพี่นะตะกรุดสิบ สามหกเก้าสิบสองสามสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดดอกฮะโอ้โหนะด้านหลังปิดแผ่นทองเลขเบิ้ลด้วยนะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายรายการที่สามฮะ เอ้ยรายการที่หกฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปที่เป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการที่เป็นเนื้อมนต์ฟ้าประทานพรองค์ดำตะกรุดทองเก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝั่งอุณะจีวรสายสิญจน์หลังฝั่งตะกรุดอีกสามกษัตริย์ครับเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้จัดเต็มสวยมากนะครับจัดเต็มสวยมากพี่ชายรายการนี้นะครับนะดูด้านหลังฮะด้านหลังอีกสามดอกพี่ชายเอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่เอาไปสี่ร้อยบาทพอครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับสวยงามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่แปดครับพี่จ๋า รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพรดำนะครับโรยจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองทิพย์ นะฮะนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ฮะ รายการนี้นะครับเหมือนตะกรุดหายไปหนึ่งดอกนะครับ <laughs> นี่ครับเหมือนตะกรุดหลุดไปหนึ่งดอกหรือเปล่าพี่ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันขาดทุนให้พี่ๆแล้วกันนะครับเลขโค้ดเบอร์สิบห้านะครับรายการที่ผมแบ่งปันให้นะครับองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทพร้อมส่งครับพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้านะฮะ รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อ โรยเกสรนะครับเนื้อผงเกสรโรยตะไบทองฝังเพชรครับ เนื้อผงเกสรโรยตะไบทองฝังเพชรพี่เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสิบสามครับ รายการนี้นะฮะขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งฮะ รายการที่เก้าฮะ ต่อมาครับลุยกันต่อพี่ชายนะฮะสำหรับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่ชายโอ้โหรายการนี้องค์ดาราเลยพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อเทพสุริยันจันทรานะฮะองค์ขาวสกุลทองทิพย์เก้าดอกสะดือแผ่นทองขลำตัดนะฮะมือแผ่นทองจีวรสสินหลังฝังตะกรุดเงินแท้ห้าดอกครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองฮะดูในด้านหลังเงินแท้นะพี่นะดูด้านหน้าครับองค์ดาราเลยพี่นะเต็มเปี่ยมนะฮะเต็มยศครับองค์นี้นะรายการนี้รายการที่สิบนะสมคุณค่านะครับนาตะกรุดเงินข้างหลังห้าดอกรายการนี้ถือว่าเป็นรายการ masterpiece เลยฮะองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทพร้อมจะส่งครับนะหนึ่งองค์นี้คุ้มเลยนะครับได้ไปหนึ่งองค์นี้ก็คุ้มแล้วพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนี้ครับจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับโรยจีวรสายสิญจน์นะครับนาสะดือกล้อนทองนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบรายการนี้รายการที่สิบสองขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทผมให้จับคู่ได้ให้จับคู่สี่ร้อยห้าสิบนะครับนะลองเลือกชมดูพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการที่สิบสองรายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาเทพสายลุงหน้ากากปีกเครื่องบินตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้หน้ากากปีกเครื่องบินฮะรายการนี้จัดเต็มอย่างนี้พี่ชายนะครับขอที่สามร้อย ห้าสิบบาทครับพี่ชายนะฮะรายการนี้นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมนต์พยัคฆ์อัคคีองค์แดงตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังบุตรณจีวรสายสิญจน์ฮะเลข code number นะครับหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข สามฮะ สามป่ะพี่ หนึ่งหรือสาม ไม่รู้นะ หนึ่งก็เหมือนสามก็เหมือนนะ นะครับหนึ่งก็เหมือนสามก็เหมือนครับพี่ กล้องผมไปไหนเอ่ย หนึ่งนะพี่นะหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเอาไปพี่ชายองค์นี้ขอที่สี่ร้อยครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ โอ้โหทุ่มๆพี่ชายนะครับรายการนี้นะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเทพสุริยันจันทราฮะนี่ฮะ องค์น้ำเงินนะครับตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดนะฮะฝังเพชรมือทองแดงนะฮะนี่ด้านหลังครับ องค์ดาราแบบนี้พี่ชายนี่ครับ เลขคนเบอร์ที่ยี่สิบหกครับรายการนี้รวมกันได้แปดนะฮะรายการที่สิบสี่ครับแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมฮะด้านหลังตะกรุดเงินห้าดอกนะพี่จ๋ารายการนี้ฮะรายการที่สิบสี่ขอห้าร้อยบาทพอฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเทพมหานาทีฮะ รายการนี้โอนเนื้อองค์มนจินดามณีนะฮะตะกรุดทองทิพย์เก้าดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือเพชรทองข้าวหลามตัดฝังเพชรฮะ ด้านหลังเลข code number ครับหมายเลขตัวเดียวด้วยฮะดูลายมือหลวงปู่ฮะโอ้โหดูด้านหน้ายังสวยครับพี่ชายรายการนี้เลข code number นี่ครับหมายเลข โอ้โห สี่หรือสองนี่ครับ นี่สี่หรือสองไปนึงนะพี่นะสักครู่นะครับพี่ ผมไม่แน่ใจว่าใครเอากล้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแป๊บนึงฮะ สี่นะครับ สี่หรือเก้าครับพี่ เอาผมตีไปสี่แล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองต้องลองส่องกล้องส่องกล้องดูฮะรายการนี้ไม่เป็นไรผมแบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทพอฮะ รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับพี่จ๋านะครับรายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดกันต่อครับนะช้าๆนะฮะรายการนี้รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อจ้านน้ำเงินโรยตะไบทองสะดือกล้อนทองครับ สวยงามมากครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าตัวเดียวหลักเดียวฮะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่าทุนนะ ขาดทุนด้วยพี่ชายค่าส่งก็เก้าสิบละค่าค่าส่งก็หกสิบเจ็ดสิบละนะครับเอาไปเท่าทุนขาดทุนด้วยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับรายการที่เป็นเนื้อว่านไผ่ดำโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ รายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกรวมกันที่เจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดนะ รายการที่สิบแปดเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรยพลอยเสกตะกรุดทอง เนื้อตะกรุดเงินสองดอกนะพี่นะ ตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้าครับ รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับตะกรุดเงินแท้สองดอกนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดำโป่งธรณีโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกกำไลทองทิพย์คู่ นะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข เจ็ดนะฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดนะฮะรายการนี้เอาไปครับสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยพอพี่อ่ะสามร้อยพอพี่นะครับรายการที่สิบเก้านะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายฮะ รายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดฮะ รายการที่ยี่สิบขออนุญาตเปิดครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อโรยแบงค์เสกฝังเพชรฮะ รายการนี้เรียกโค้ดเบอร์หมายเลขหกกระดกซับครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะ วันนี้ก็มียี่สิบรายการพี่ชายนะครับลองเลือกรับชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ